หน้า 247 ตั้งแต่ นสกาเจ โหนติ วเมตุง ปัจจัตถรณานิ วา การเรตัพพานิ ทวิปัตตจีวรัสส วา มัชเชทาตัพพานิ เป็นต้นไป ถ้าเป็นของไม่อาจสำรอกสีได้ พึงให้กระทำเป็นผ้าปูลาด หรือพึงแทรกไว้ในท่ามกลางจีวรสองชั้น ความเป็นต่างๆ กันแห่งสีของจีวรเหล่านั้น มีนัยดังกล่าวแล้วในรองเท้านั่นแล ผ้าทั้งหลายที่มีชายไม่ได้ตัดและมีชายยาว พึงตัดชายเสียแล้วจึงใช้ ภิกษุได้เสื้อแล้วเลาะออกย้อมใช้ย่อมควร แม้ในผ้าโพกก็นัยนี้แล ส่วนหมวกเป็นของที่ทำด้วยเปลือกไม้ จะทำหมวกนั้นให้เป็นของสำหรับเช็ดเท้าก็ควร สอง บทว่า ปฏิรูเป คาหเก มีความว่า ถ้าภิกษุบางรูปรับเอาด้วยกล่าวว่าเรารับแทนภิกษุนั้น พึงให้ ด้วยประการอย่างนี้แล บรรดาบุคคล 23 คนเหล่านั้นไม่ได้ 16 คน ได้เจ็ดคน ฉะนี้แล สอง บทว่า สังโฆ ภิชฌติ มีความว่าภิกษุทั้งหลายแตกกันเป็นสองฝ่าย เหมือนภิกษุชาวเมืองโกสัมพี สอง บทว่า เอกัสมิง ปักเข มีความว่าชนทั้งหลายถวายน้ำทักขิโณทก และวัตถุมีของหอมเป็นต้นในฝ่ายหนึ่ง ถวายจีวรในฝ่ายหนึ่ง บทว่า สังฆัสเส เวตัง มีความว่าจีวรนั้นเป็นของสงฆ์ทั้งสิ้น คือของทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายตีระฆังแล้วแบ่งด้วยกัน บทว่า ปักขัสเส เวตัง มีความว่าเมื่อชนทั้งหลายถวายอย่างนั้น น้ำอันเขาถวายแล้วแก่ฝ่ายใด น้ำนั่นแลย่อมเป็นของฝ่ายนั้น จีวรอันถวายแล้วแก่ฝ่ายใด จีวรย่อมเป็นของฝ่ายนั้นเท่านั้น ในมหาอรรถกถาแก้ว่า ก็ในที่ใดน้ำทักขิโณทกเป็นประมาณ ในที่นั้นฝ่ายหนึ่งย่อมได้จีวร เพราะตนได้น้ำทักขิโณทก ฝ่ายหนึ่งก็ย่อมได้ เพราะค่าที่จีวรนั้นแลตนได้แล้ว เพราะฉะนั้นสองฝ่ายพึงเป็นผู้พร้อมกันแจกกันตามลำดับผู้แก่ ได้ยินว่านี่เป็นลักษณะในสมุทรอื่น วงเล็บคือชมพูทวีป ส่วนในข้อว่า ตัสมิง เยว ปักเข นี้มีความว่าฝ่ายนอกนี้ไม่เป็นใหญ่เลยทีเดียว เรื่องส่งจีวรไปชัดเจนแล้วแล